สวัสดีค่ะทุกคน ทำละครสั้นเรื่อง เรื่อง ทำไมแฟนกูไม่สวยจังเลยวะ นั้นเดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลย สวัสดีค่ะชื่อไม่ดอกไม้นะ ฉันมีหลายชื่อมากเลยรู้ไหม ฉันเป็นสาวซื่อ และทุกคนเรียกฉันว่าอะไรก็ได้นะคะ คนเรียกฉันว่าไอ้ขี้ไอ้ตูดอะไรก็ได้อยากฉันก็ได้ เอ๊ะนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนสายวะเนี่ย ไม่นะต้องรีบไปแล้ว โอเค ไปเรียนสายได้ไหมเนี่ยเรา โอ้ไม่น่าเลย รีบวิ่งแล้ว โอ้ไปแล้วต้องเข้าเรียน ไปสายแล้วสิเหลือเข้าห้องหมดแล้ว ต้องรีบไปเรา งั้น ถึงแล้วโรงเรียน เดี๋ยวนั่งเลยครูมาแล้วต้องรีบเรียน เรียนเรียนเรียน เฮ้ยมันกี่โมงนี่วะเฮ้ยนี่เราไปสายเหรอเนี่ยเราจะขับรถไปแล้ว นี่ที่เรามีทางลัดมาโอ้ยโอ้โหรถชน นี่ขับรถ อาจารย์โอ้เย็น มันกลายเป็นเด็กเว้นไปแล้ว รีบแต่ก็รีบไปเรียน ไม่สายหมดเลย โอ้ยมาแล้ว ว้าวผู้หญิงที่ไหนเนี่ยสวยจังเลยวะ สวยเลยพี่ที่ไม่ตั้งใจเรียนเลย มาโทษค่ะ อืม เรียนดีกว่า เลิกเรียนแล้ว ไปคุยกับแฟนเราดีกว่าครับเสร็จนัง เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปกันเถอะครับโอเค นี่เราจะไปไหนกันดีอ่ะ อืมเลิกเรียนแล้วกลับบ้านกันดีกว่าไหม เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันก่อนดีกว่านะคะ <laughs> ตลกจังเลยครับ <laughs> นี่เพลอไปแล้วเหรอ นี่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ยมีน่า ไปเถอะมีน่าเฮ้ยทำไมแฟนกูไม่สวยจังเลยเนี่ยไม่เหมือนผีเลยแล้วที่รักพูดว่าอะไรนะไม่มีอะไรครับ เรากลับไปนั่งกันดีกว่า ขอนั่งคุยกันดีกว่า เราจะไม่คิดกันคุยกันหน่อยหรอ ไม่อ่ะผมไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย นี่กลับบ้านกันเถอะที่รัก โอเค สบายจังเลยที่รัก กลับบ้านกันเถอะ รถใครอ่ะไม่รู้สิ บ๊ายบายนะที่รักบ๊ายบายครับตัวเอง ไปแล้วไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำให้สดชื่น เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วไปอาบน้ำดีกว่า เย็นจัง